สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Queen of Love Tarot นะคะ วันนี้เรามาเปิดพลังงานหน้าไพ่กัน แล้วแต่เลยค่ะว่าพลังงานหน้าไพ่อยากจะส่งสารหรือพลังงานใคร อยากจะสื่อสารถึงคุณ แล้วแต่หน้าไพ่อยากจะพูดอะไรเกี่ยวกับพลังงานของพวกคุณเลยนะคะ วันนี้แล้วแต่เลยค่ะ เราไม่อยากจะมาตั้งหัวข้ออะไรใด ๆ เพราะว่าพลังงานหน้าไพ่นี้มันเป็นพลังงานโดยรวม ไม่รู้ว่าพลังงานนี้จะไปตรงกับของท่านใด ดูแล้วมันไม่ใช่ มันไม่ตรง คุณเลื่อนผ่านได้เลยค่ะ อะไรที่ดูแล้วไม่เข้าหูไม่เข้าตาก็ เลื่อนผ่านได้เลย ไม่ต้องมาซีเรียส ไม่ต้องมาอะไรกับมันนะคะ จง ดูอยู่ในจุดที่มันเป็นเรื่องความสบายใจความบันเทิง ดูให้มันเป็นเรื่องสนุกสนุกไปเนาะ มาเรามาเช็คพลังงานกันว่าคนที่เลื่อนผ่านเข้ามาใน คลิปนี้ ช่องนี้วันนี้พวกคุณเป็นยังไงกันนะคะไพ่อยากจะสื่อสารอะไรกับพวกคุณ พลังงานตัวตนของพวกคุณเป็นยังไง ขอบุญบารมีครูบาอาจารย์ท่านได้เปิดทางเปิดพลังงาน อนุญาตให้กับคนที่เลื่อนผ่านเข้ามาเจอในคลิปนี้ด้วยค่ะ ขอพลังงานอนุญาตให้คนที่เลื่อนผ่านเข้ามาเจอในคลิปนี้ด้วยค่ะ พลังงานของพวกคุณตอนนี้ มีความคิด มีจินตนาการในเรื่องการทำงาน มีความโดดเด่นค่ะในเรื่องการทำงานบอกได้เลยว่า แล้วก็มีเสน่ห์ด้วย เห็นได้เลยว่าตัวของพวกคุณน่ะมีตัวเลือกทางเลือกเข้ามาในชีวิต ในสายงาน ในหน้าที่การงานที่พวกคุณทำ มีเสน่ห์ค่ะ บอกได้เลยชีวิตพวกคุณมีตัวเลือกมีทางเลือก ถามว่าอะไรไหมก็ น่าที่จะ พวกคุณน่าที่จะ ต่อให้จะมีคนเข้ามาในชีวิตนะ มีความรู้สึกว่าตัวของพวกคุณยังนึกถึงใครคนหนึ่งอยู่ ยังอยากพูดคุย ยังอยากจะเข้าหาใครคนหนึ่งอยู่ ซึ่งตอนนี้ก็น่าที่จะนิ่ง ก็น่าที่จะเงียบกันไป แต่ความรู้สึกยังอยากพูดอยากคุย ขณะเดียวกันพวกคุณก็เป็นคนที่ ต่อให้จะดูมีเสน่ห์ มีคนเข้าหา มีตัวเลือก มีทางเลือก พวกคุณก็ยัง ดูไม่ได้เปิดใจอะไรขนาดนั้นนะ คุยได้อะไรได้ เป็นเพื่อน เป็นกัลยาณมิตร มีความกลุ้มกลิ่มอยู่ในตัวเอง ก็จริง แต่ว่า ยังรู้สึกว่า ลึกๆแล้วก็ไม่ได้เปิดใจขนาดนั้น แล้วก็ยังมีความรัก การที่อยู่กับตัวเองอยู่และยังใจเนี่ยยังไม่ได้ปล่อยวางใครคนหนึ่งไป นะคะ ยังมีความรู้สึกในใจอ่ะยังนึกถึงใครคนนั้นอยู่แต่ก็ถามว่าจะอะไรไหมก็ไม่หรอกคุณเก็บไว้ในใจยังอยากจะพัฒนากับใครคนนั้นอยู่ก่อนหน้านั้นเขาอาจจะให้เราเป็นตัวเลือกทางเลือกเป็นอะไรหรือตัวคุณนี่แหละมีตัวเลือกทางเลือกอาจจะเลือกในสายงานด้านการทำงานความรักยังไม่ได้ลงรายละเอียดหรือไม่ได้ขนาดนั้น พวกคุณนิ่งค่ะถ้าเกี่ยวกับเรื่องความรัก พวกคุณนิ่ง ต่อให้จะรู้สึกว่าอยากจะเริ่มต้นใหม่ยังอยากจะคุยกับใครคนนั้นอยู่แต่พวกคุณเห็นคุณค่าในตัวเองขณะเดียวกันพวกคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ถึงแม้ว่าจะมีคนเข้ามาหา เข้ามาเพื่อพูดคุยสานความสัมพันธ์แต่ว่าพวกคุณแบบไม่ได้จะไปยึดติดกับใคร พวกคุณยึดติดกับตัวเอง อยู่กับชีวิตของตัวเองแล้วก็งานแล้วก็ความมั่นคงในเรื่องการเงินนั่นคือเป็นประเด็นหลักในชีวิตของพวกคุณเห็นคุณค่าในตัวเองค่ะถามว่ารักไหมก็อยากรักนั่นแหละ อยากคุยไหมอยากคุยแต่ว่า คุณขออยู่ในจุดที่คุณสบายใจ นะคะ ถ้า มีเงินแล้วก็รู้สึกว่ามันสบายใจขึ้นอะชีวิตอะเรื่องความรักก็เอาไว้ตรงนั้นแหละเข้ามาก็ไม่ได้เห็นคุณค่าไม่ได้อยู่ในมาตรฐานที่คุณพอใจคุณรู้สึกว่าคุณอยู่กับตัวเองมันก็สบายใจดีไม่ได้จะไปยึดติดอยู่กับใคร ถามว่ารักไหมรัก ตัวคุณเป็นคนที่ฉลาดบอกได้เลยว่าพวกคุณฉลาด ต่อให้ใครที่จะพยายามดึงคุณเข้าไปในความสัมพันธ์คิดที่จะมากักพวกคุณไว้อะ พยายามทำทุกอย่างที่จะเหมือนมั่นใจในเสน่ห์ในตัวเองพยายามที่จะกักพวกคุณไว้ในชีวิตบอกได้เลยพวกคุณฉลาด ไม่อยากเป็นตัวเลือกทางเลือกใคร แล้วก็จิตใจของพวกคุณค่อนข้างที่จะหนักแน่นมั่นคงแต่พวกคุณดูเหมือนกับชิลกับชีวิตนะถามว่าคุยอะไรไหมคุยได้แหละจะถามว่าจะอะไรไหมไม่เห็นถึงความฉลาดในการจัดการชีวิต ในการเลือกเส้นทางในการวางตัวของพวกคุณค่อนข้างที่จะฉลาดมากๆอะไรที่ไม่ใช่ตัดจบค่ะคุณรู้สึกว่าทุกวันนี้ อดีตที่ผ่านมา คุณอาจจะถูกหักหลัง คนเก่าๆของคุณ อะไร ก็ตามพยายามที่จะดึงคุณล้างคุณกักคุณไว้ในชีวิตทำทุกอย่างเหมือนรักคุณมากแต่จริงๆสิ่งที่คุณได้คือความเจ็บคือความเสียใจคุณคงอดทนอดกลั้นมานานมากกับความสัมพันธ์นี้ ก็ไม่เห็นไปไหนมาไหนก็เห็นอยู่งั้นน่ะ คุณก็เลยรู้สึกว่าวันหนึ่งคุณเลือกที่จะเข้มแข็ง รู้สึกว่าคุณน่ะมีคุณค่ามากพอที่จะอยู่ในความเจ็บปวดแบบนั้น คุณก็เลยเคลียร์เลยค่ะ อยู่ไปก็มีแต่เรื่องเครียดเรื่องกังวลใจ เพราะฉะนั้น คุณเลือกที่จะเคลียร์ปัญหาเรื่องนี้เลือกที่จะจบแล้ววันนี้คุณก็รู้สึกว่าคุณเข้มแข็งมากๆ คนคนนั้นนะคะ เข้ามาในชีวิตคุณอะ หนึ่ง เรื่องเงิน มีแต่ความขัดแย้ง ไม่ได้ทำให้ชีวิตคุณสงบสุขอะ มีแต่ปัญหาให้คุณบางพลังงานคุณช่วยเหลือเขาด้วย support ในเรื่องเงินเขาด้วย เอาง่ายๆอะคุณพยายามลดตัวเอง อดทนอดกลั้นกับสถานการณ์นั้น ทั้งที่จุดนั้นไม่ได้คู่ควรกับคุณเลย อยู่ไปก็ขัดแย้งค่ะ อยู่ไปก็ไม่มีความสุข เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นเลยอะที่คุณจะอยู่จุดนั้น ตัวของคุณวันนี้ฉลาด เข้มแข็ง เพราะคุณได้บทเรียนที่มันหนักหน่วงมาแล้ว พลังงานหน้าไพ่ความขัดแย้งความไม่สบายใจอะไรต่างๆ คุณรู้สึกว่าคุณไม่พูดแล้วนะ ที่ผ่านมาคุณก็พยายามที่จะนิ่ง พยายามที่จะอดทนอดกลั้นกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแต่วันนี้คุณรู้สึกว่า มันสุดแล้วอะความรู้สึกคือมันจะทนไปเพื่ออะไรวะอะไรอย่างเงี้ย คุณก็เลยรู้สึกว่า คุณเห็นคุณค่าในตัวเอง อะไรที่คุณไม่ได้รู้คุณจะได้รู้อะไรที่คุณไม่เห็นคุณก็ได้เห็นธาตุแท้ของใครคนนั้น ซึ่งคุณรู้สึกว่า คุณได้รู้ใจตัวเองแล้วว่าบวกลบคูณหารแล้วเนี่ย คนคนนั้นไม่ได้ตอบโจทย์คุณเลย เพราะฉะนั้น แล้วทำไมคุณต้องอยู่อ่ะ ดวงตาที่สามคุณเปิดอยู่แล้วไม่เปิดก็ไม่รู้จะว่าไงละ เพราะว่าคุณไม่ได้โง่อ่ะ เพราะว่าพลังงานหน้าไพ่เป็นพลังงานลบเลยคนคนนั้น มันตรงกันข้ามกับคุณอ่ะ เพราะฉะนั้น คุณต้องเอาตัวเองออกมาค่ะ มันถึงเวลาที่คุณจะเอาตัวเองออกมาหลุดพ้นจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ทุกอย่างเปลี่ยนไปค่ะ ชีวิตของคุณไม่ไปแบกรับอะไรแล้ว อยู่ไปพยายามไปมันก็หาทางออกไม่ได้อึดอัดใจค่ะ จบค่ะ คุณเลือกที่จะจบกับความสัมพันธ์นั้น คุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้ใจดีอีกต่อไปแล้วกับความสัมพันธ์นั้น เพราะฉะนั้นสถานการณ์อะไรก็ตามที่คนพยายามที่จะเข้ามาสร้างพลังงาน toxic กับคุณ คุณรู้สึกว่าคุณปิดใจค่ะ จบ อย่าเข้ามา อย่าพยายามเข้ามาในชีวิตคุณ หรืออย่าพยายามเหนี่ยวรั้งหรือดึงคุณเข้าไปอยู่ในจุดนั้น ไม่ว่าเพื่อน ไม่ว่าคนรอบข้าง ไม่ว่าใครก็ตาม คุณรู้สึกว่าที่ผ่านมาคุณเห็นธาตุแท้ของทุกคนหมดละ ว่าใครมาเข้ามาเพื่อผลประโยชน์อะไร เข้ามาเพื่อมีเล่ห์เหลี่ยมอะไร เพราะฉะนั้นวันนี้คุณไม่ได้ใจดีค่ะ ตัดทิ้งเลย เดทเกิดขึ้น ไม่อนุญาตให้ใครมาสร้างความหนักอกหนักใจให้กับคุณ ไม่มาสร้างภาระที่ให้คุณจะต้องไปแบกรับ เพราะคุณรู้สึกว่าทุกวันนี้คุณก็ไม่ เอาง่ายๆอ่ะ คุณเป็นคนที่ดูแล support คนอื่นเป็นพลังงานระดับเนี้ย คุณเป็นคนหัวหน้าครอบครัวที่ช่วย support คนอื่น ดูแลคนอื่นอะไรอ่ะ แต่คนอื่นไม่ได้จะมาอะไรคุณนอกจากเอาพลังงานลบๆมาให้คุณ เพราะฉะนั้นพลังงานของคุณวันนี้ ใครก็ตามที่เข้ามาเพื่อสร้างปัญหาให้กับคุณจบเลยค่ะ คุณไม่ได้มา ยึดถือไม่ได้มา ทำอะไรเพื่อใครอีกต่อไปแล้ว ไม่ได้มาใจดีอะไรเพื่อใคร นะคะ นี่คือพลังงานของคุณ ดูซิว่าสถานการณ์ คนที่พยายามที่สร้างประเด็นให้คุณตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้าง คนที่คุณรู้สึกว่าอ่ะไม่เอาละ อยู่ไปก็ดูเสียเวลา ดูไม่มี บุญบารมีอะไรที่จะมาเกื้อหนุนคุณได้ นอกจากผลประโยชน์ หรือให้คุณสร้างภาระให้กับพวกคุณ ไม่ได้ทำให้ชีวิตพวกคุณดีขึ้น ดูซิว่าพลังงานคนพวกนี้จะเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้นะ โอ้ย <laughs> บอกได้เลยว่าคนที่สร้างประเด็นให้กับพวกคุณ ไม่ว่าคนรอบข้าง ไม่ว่าคนรัก ตอนนี้มืดแปดด้านค่ะ ชีวิตดูติดขัดไปหมดในวันที่ไม่มีพวกคุณ ก่อนหน้านั้นพวกคุณน่าที่จะช่วยเหลือเรื่องการเงิน support ไม่ว่าเรื่องอะไรในชีวิตเขา อยู่กับคุณอ่ะมันเป็นความมั่นคง เพราะฉะนั้นในวันนี้ ดาบเสียบรอบอย่างเงี้ย ชีวิต ดู ไม่มีความสุขอยู่แล้วค่ะ มืดแปดด้านหาทางออกไม่ได้ อึดอัดใจ ทุกอย่างมันดูบีบรัดเข้าไปหมด ดูไม่มีทางออก ไม่ดีแน่นอนค่ะ พลังงานไพ่เต็มไปด้วยอุปสรรคและปัญหาในชีวิตของพวกเขานะคะ ไม่ว่าคนรัก ไม่ว่าจะ ยังไงก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน ไม่ว่าจะอะไรก็ตาม เห็นได้เลยว่าไพ่ที่ดีออกมา ก่อนหน้านั้นคุณน่าที่จะให้ใจคนพวกนี้มากๆ อย่างคนรักเงี้ย โคตรจะรักเขาเลย อยู่ในชีวิตก็ไม่ได้จะ พยายามทำอะไรเพื่อคุณ อมพนำใจเย็นอยู่นั่นน่ะ จะอะไรก็ไม่อะไร ก็มีแต่คุณนี่แหละที่รู้สึกว่าเหมือนรอเขาได้ อะไรก็คือใจเย็นกับเขามาโดยตลอด คือใจดีเอาง่ายๆ โคตรจะใจดีอ่ะ คุณน่ะ แล้วก็ให้ใจเขาด้วยความบริสุทธิ์ใจ อะไรก็ตามที่เคยเป็นปัญหากับเขา เขามองว่าเมื่อก่อนน่ะ คุณคือความรักที่บริสุทธิ์ใจเป็นผู้ให้ และหาทางออกให้กับเขาได้เสมอ ถึงแม้ว่าบางพลังงานไม่ได้ช่วยเหลือเรื่องเงิน แต่คุณก็หาทางออกให้กับเขาได้เสมอ ในชีวิตเขาจะไม่มีทางตันแบบนี้ในวันที่ไม่มีคุณ ชีวิตเขามีทางตัน มันไม่มีทางออกอะแต่ในวันที่มีคุณอะชีวิตเขามันมีแสงสว่าง คุณใจดีกับเขาปรารถนาดีกับเขามาโดยตลอด แต่ตัวเขาเอง ที่ไม่ได้คิดที่จะทำอะไรให้มันตอบสนองคุณ ในสิ่งที่คุณให้เขาคือมันเกินร้อยไง แต่คนพวกเนี้ย เอาแต่ปัญหามาให้กับพวกคุณ เพราะฉะนั้น วันนี้ในการที่ ให้อิสระแก่กันเหมือนชีวิตของคุณจะไม่ได้แคร์เขาแล้ว ไม่ได้อ่อนโยนกับเขาแล้ว no สน no care ค่ะ ความรักไม่มีก็ได้ คุณอยู่กับตัวเองแล้วอยู่ได้ดีด้วย เพราะฉะนั้นเขามองว่าตอนนี้คุณดูเหมือนจะไม่แคร์เขาแล้วทั้งๆที่เมื่อก่อน คุณน่าที่จะใจดีกับเขามากๆ คนคนนี้ก็เหมือนเฝ้ารอเวลา ที่ผ่านมาดูซิว่า เขามั่นใจไงว่าคุณมีใจให้กับเขาเดี๋ยววันหนึ่งคุณก็ต้องกลับมา แต่เสียใจค่ะวันนี้กับวันนั้นมันไม่ได้เหมือนกัน คนคนนี้ก็อาจจะมั่นหน้าในตัวเองมาก คือวันนั้นก็คือไม่ได้ให้ความมองแต่ตัวเอง มองแต่ชีวิตตัวเอง มองแต่ความรู้สึกตัวเอง แต่ไม่ได้คิดที่จะมาดูแลห่วงใยใส่ใจคุณเหมือนที่คุณเป็น เพราะฉะนั้น วันนี้เขามองว่าคุณเข้มแข็งมาก แล้ว รู้สึกว่ามีความสุขกับตัวเอง อยากทำอะไรทำ ไปข้างหน้า คือเอาง่ายๆไม่ได้มานั่งอดทนอดกลั้นกับเขาอีกต่อไปแล้ว พลังงานหน้าไพ่ แล้วเขามีความรู้สึกว่าตอนนี้เขาทำอะไรไม่ได้เลย เพราะคุณเนี่ยเมินเฉย คุณโฟกัสที่ชีวิตของตัวเอง ไม่ได้คิดที่จะมาทำอะไรเพื่อเขาอีกต่อไปแล้ว เขารู้สึกว่าในวันนี้คุณเข้มแข็งมาก คุณถอดใจกับเขา แล้วชีวิตคุณไปข้างหน้าบอกได้เลยว่าพลังงานของคุณน่ะมันทรงอำนาจมาก ไม่ได้ว่าทรงอำนาจอะไรนะ ก็เขานี่แหละทำให้คุณต้องเป็นแบบนี้ เขานี่แหละเป็นต้นเหตุที่ทำให้คุณต้องเป็นแบบนี้ จริงๆก่อนหน้านั้นคุณโคตรที่จะให้ใจกับคนคนนี้มากเลย แต่เขาเองที่เห็นแก่ตัวที่มองแต่ตัวเอง เพราะฉะนั้นบอกได้เลยวันนี้เขามองว่าคุณไปข้างหน้าแล้วไปไกลจากเขาด้วย แล้วก็ไม่หันมามองเขาด้วย คุณเหนื่อยกับเขามามาก อดทนอดกลั้นกับเขามามาก ซึ่งวันนี้ฟีลอารมณ์ของคุณ ไม่ได้คิดที่จะหันกลับมา นี่คือในความรู้สึกเขานะคะ หรือไม่เช่นนั้นคนคนนี้ตอนนี้ชีวิตทำตัวเหมือนมีความสุขทำตัวเหมือนชีวิตแบบสบายดีชิลๆเข้มแข็งไม่ได้คิดอะไรนะที่ไหนได้มันจะเข้มแข็งไปได้ยังไง ชีวิตมีแต่ปัญหาเหนื่อย ทำอะไรก็ดูเหมือนต้องพยายามอดทนอดกลั้นพยายามต่อสู้ แต่ทำตัวเหมือนตัวเองอยู่ได้ดีเวลาโพสต์สื่อโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยเหมือนสื่อว่าไม่ได้เป็นอะไรนะทั้งที่ชีวิตในรูปแบบนี้ไม่ง่ายอยู่แล้วในการดำรงชีวิตของเขาปัญหาเยอะค่ะต้องต่อสู้แบบหืดขึ้นคอ แต่ทำตัวเหมือนเข้มแข็งบางพลังงานนะที่เขาเป็นนะ ดูซิว่าเขาคิดกับคุณยังไง เขาคิดกับคุณยังไงในพลังงานไพ่แบบนี้นะคะ คนที่ไม่ดีกับคุณบอกได้เลยชีวิตไม่ได้ง่าย คนที่คุณให้ใจแล้วใจดีกับเขาแต่พวกนี้ทำให้คุณ ไม่คิดไม่ดีกับคุณบอกได้เลยชีวิตนะไม่ได้ง่ายค่ะทำอะไรก็ดูมีแต่อุปสรรคและปัญหาหืดขึ้นคออ่ะเหนื่อย เหนื่อยด้วยค่ะดูซิว่าคนนี้ของคุณเขาคิดกับคุณยังไงนะตอนนี้ โอ้โห <laughs> มาเห็นค่าในวันที่คุณไม่เอานี่นะ เยี่ยม นี่แหละคนเรา ถ้าไม่เจอปัญหาพวกนี้นะคะ ถ้าไม่เจอ ความเมินเฉย ถ้าไม่เจอ พลังงานที่คุณดูทรงพลังเข้มแข็งวันนี้คนคนนี้ไม่สำนึก ในวันนี้ก็เลยถามเขาว่าแล้วเขารู้สึกกับคุณยังไงโอ้อยากใช้ชีวิตกับคุณอยากแต่งงานกับคุณ ตอนนี้จิตใจคืออยากเริ่มต้นใหม่มีแรงปรารถนาในตัวคุณมากๆมารู้ใจตัวเองว่ารักคุณ เนี่ยเป็นพลังงานหน้าไพ่ก่อนหน้านั้นเป็นพลังงานไพ่เนื้อคู่มองว่าอยากใช้ชีวิตกับคุณ คุณเป็นคนที่ใจดี ห่วงใยใส่ใจเป็นคนที่ support เขาอยากได้รับโอกาสจากคุณอีกครั้งหนึ่ง รู้ใจแล้วค่ะว่าคุณนี่แหละคือคนที่รักเขาด้วยความบริสุทธิ์ใจก่อนหน้านั้นจะเป็นยังไงไม่รู้แต่วันนี้อยากอยู่กับคุณ อยากใช้ชีวิตกับคุณ อยากให้คุณให้โอกาสเขา ซึ่งมันเป็นอะไรที่ในวันที่คุณมูฟไปข้างหน้าแล้วเขามาคิดในวันนี้ซึ่งมันจะทันไหมแต่คนคนนี้บอกได้เลยค่ะ นึกถึงแต่สิ่งดีๆของคุณเลยตอนนี้โอ้อยากมาหาคุณมาก อยากให้คุณให้โอกาสเขาอยากให้คุณยังใจดีกับเขาอยู่เหมือนเดิม นึกถึงแต่เรื่องดีๆของคุณเขาตัดคุณไม่ได้เลยจริงๆถ้าตอนนี้พวกคุณอยู่ห่างกันไป คิดถึงคุณหนักมากเลยคนคนนี้จิตใจอ่อนไหว เขามีความรู้สึกว่าตอนนี้ เขาตอนนี้กับเขาคนเมื่อก่อนไม่เหมือนเดิมแล้วเขารู้สึกว่าตอนนี้เขาเฝ้ารอคอยที่อยากจะมาหาคุณ ตอนนี้คุณและเขาอาจจะมีระยะห่างกันแต่คุณคือเป้าหมายอนาคต ที่เขาอยากจะอยู่ ที่มีคุณอยู่ตรงนั้นน่ะ คิดช้าไปไหม เอาเลยนะคะ เขามีความหวัง มากๆว่าคุณและเขาจะได้กลับมาหากันอีกครั้งหนึ่ง โชคชะตา เหมือนเขาไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าได้โปรด จับคุณหมุนวนมาหาเขาอีกครั้งหนึ่งได้ไหมอย่าให้คุณไปจากเขาได้ไหม เขาเข้าใจแล้วค่ะกับสิ่งที่เกิดขึ้นว่าคุณมีค่ากับเขามากแค่ไหนในวันนี้บอกได้เลยว่าคุณ ทรงอำนาจสง่างามในที่ของคุณคุณนิ่งคุณโฟกัสกับชีวิตในเรื่องการเงินคนคนนี้เห็นความโดดเด่นในตัวคุณบางพลังงานเนี่ยคุณทำงานแบบสื่อโซเชียลอะไรก็ตามดูคุณมีความโดดเด่นมีชื่อเสียงขณะเดียวกันมันมากับความมั่นคงเงินทองชีวิตของคุณคือมองมาคือโคตรจะดีอ่ะในวันที่ เขาได้รู้ว่าคุณดีแค่ไหนคือ วันที่คุณไม่อยู่แล้วคุณนิ่งกับเขานิ่งแบบเหมือนคุณไม่ได้รู้สึกอะไรกับเขาแล้วเขาเห็นถึงอย่างหนึ่งที่มองมาที่คุณคุณโดดเด่นสง่างามเมินเฉย สำเร็จกับชีวิต โคตรจะเห็นคุณค่าในตัวคุณเลยอะบางพลังงานเมื่อก่อนคุณอาจจะ support เรื่องการเงินเขาคนคนนี้เสียดาย บอกได้เลยว่าพลังงานคุณระดับเนี้ยใครจะไม่เสียดายเพราะฉะนั้นพลังงานคุณ ดูทรงคุณค่ามากในสายตาเขาตอนนี้เขาอยากจะจริงจังกับคุณแต่ว่าดูคุณนิ่งเฉย ดูเยือกเย็น ดูเย็นชากับเขาคือไม่ได้ให้ราคาเขาแล้ว นะคะนี่คือความรู้สึก ที่เขามีให้กับคุณ ดูซิว่าพลังงานหน้าไพ่แนวทางจะเป็นยังไงนะคะ ถ้าเป็นเรื่องชีวิตบอกได้เลยว่าก่อนหน้านั้นพวกคนรอบข้างของคุณประเมินคุณได้ อ่านคุณผิดมาก ในวันนี้คุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้ให้ราคาคำพูดอะไรใครทั้งนั้นคุณอยู่กับตัวคุณเองสร้างความมั่นคงด้วยมือและสมองของคุณเอง พวก คนรอบข้างแหละ คุณก็อยากขอบคุณด้วยที่คุณเข้มแข็งมาวันนี้ก็เพราะบทเรียนที่เขาพยายามที่จะกดดันคุณ คุณใจดีแล้วนะ แต่พวกนั้นพยายามที่จะบีบให้คุณต้องเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นวันนี้พวกนั้นอ้าปากค้างแน่นอน คนรอบข้างพวกคุณ ถ้าเรื่องความรักก็อย่างที่บอกค่ะ อยากได้รับโอกาสจากคุณมากๆ เสียดายความใจดี ความ คุณเป็นคนรักที่ดีมาก เอาจริงๆ ใครได้ไปโชคดี แต่วันนั้นบังเอิญว่าเขาเห็นแก่ตัวมากจนเกินไป ประเมินคุณต่ำจนเกินไป ดูซิว่าแนวทางพลังงานหน้าไพ่ สิ่งที่จะเกิดขึ้นจะเป็นยังไงนะคะ โอ้ สิ่งที่เกิดขึ้นบอกได้เลย คุณไม่ได้ใจดี คำไหนคำนั้น ถ้าจะเข้ามาหาคุณน่ะ คือเอาตรงๆเลย มึงอย่าอ้อมค้อม ไม่ต้องดึงฟ้าดึงทะเลดึงดาวอะไรมา ชัดๆเลยมึงจะเอายังไง เสียเวลา ชีวิตคุณไม่ได้อยู่ในจุดที่จะมานั่งเสียเวลา เว่นเว้อพร่ำครวญอะไรกับใคร คืออยู่ในจุดที่คุณชัดเจนกับเป้าหมายอนาคตข้างหน้าของตัวเองไปแล้ว คุณตัดสินใจแล้วว่าคุณน่ะอยู่ได้ อยู่กับในหน้าที่การงานอนาคตตัวเองสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองได้แล้วอ่ะ เพราะฉะนั้นคุณรู้สึกว่าคนอื่น คุณไม่แคร์ซะเลยเอาจริงๆ ถามว่าดีมาดีกลับนะ แต่ถ้าจะมาแบบ มีเล่ห์เหลี่ยมมาแบบว่า มี ความคิดที่มันลบๆ คุณไม่สนใจค่ะ จะมาเอาภาระของตัวเองความอะไรมาให้คุณมาแบกรับเหมือนเมื่อก่อนเสียใจค่ะ ฉันไม่ได้แคร์เพราะชีวิตฉันต้องการที่จะมีความสุข อย่างเรื่องความรักเมื่อก่อน คนคนนั้นอาจจะมีไปดึงเอาคนอื่นเข้ามา หรือพยายามที่จะให้คุณเป็นมือที่สาม วันนี้คุณบอกได้เลยว่าอ๋อฉันไม่ได้ใจดีค่ะ เคลียร์ค่ะ ตัดทิ้ง ฉันอยู่คนเดียวก็ได้ ชีวิตเปิดโอกาสตัวเลือกให้ทางเลือก ขณะเดียวกันฉันมีความสุขกับการเก็บเงิน กับความมั่นคงกับความร่ำรวยของตัวเอง เพราะฉะนั้นก่อนหน้านั้นถ้าใครคนนั้นพยายามที่จะกักคุณไว้ในชีวิต ถามว่า support คุณไหม นอกจากไม่ support คุณแล้ว เสือกไม่กล้าลงทุน ลงแรง ไม่กล้าเปย์คุณ ไม่กล้าพยายามที่จะทำอะไรเพื่อคุณแต่อยากดึงคุณไว้ในชีวิต เพื่อให้คุณตอบสนอง เพื่อให้คุณ ทุ่มเทพยายามกับเขาซึ่ง แล้วทำไมคุณต้องทำอ่ะในทุกวันนี้คุณไม่แคร์บอกได้เลยว่าคุณไม่แคร์คุณมีเสน่ห์คุณชัดเจนกับเป้าหมาย คุณมีความสุขกับการมีเงิน การลงทุนการทำงาน คุณมีความสำเร็จ เพราะฉะนั้นความรักถ้าพยายามจะดึงคุณเข้าไปกักไว้ในชีวิตโดยที่ไม่ได้กล้าลงทุน ไม่กล้าที่จะพยายามที่จะ เห็นเขาเรียกว่าประเมินคุณด้อยมาก คุณเป็นระดับนี้แต่ใจของพวกนี้นิดเดียวอะ เหมือนทำเพื่อให้คุณอยู่จุดนั้น ใช่คุณจะไม่รู้ คุณรู้ แต่คุณอยู่เพราะว่าคุณรัก เพราะฉะนั้นวันนี้อ๋อออกไปค่ะอย่าถ้าทำตัวแบบยึกยึกยักยักไม่กล้า คือคุณตัดทิ้งเลยอะชีวิตคุณมีความสุขแล้วไปข้างหน้าแล้วด้วย เพราะฉะนั้นใครที่มายึกยักกับคุณเสียใจด้วยค่ะ คุณมีกำแพงค่ะ ชีวิตคุณผ่านอะไรไม่มาเยอะ ถ้าไม่กล้าอะไรกับคุณรักแค่ไหน คุณไม่ได้เหมือนเดิมแล้วอย่าพยายามมา balance คุณ ถ้ารักคุณกล้าๆหน่อย ทุ่มทุนกับคุณหน่อย ชัดเจนกับคุณหน่อย ถ้าไม่เช่นนั้นออกไป ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างใช้ชีวิต อย่ามาคิดที่จะเอาชนะใจคุณ เพราะ คุณระดับนี้แล้ว คุณไม่ได้แคร์การที่จะมาคิดที่จะมาลงทุนกับคุณแค่เนี้ย คุณรู้สึกว่าคุณต้องการเห็นความพยายามของคนพวกเนี้ยมากกว่านี้ ถ้าไม่ได้คิดที่จะมาพยายามอะไรกับคุณอยู่คนเดียวก็ได้ เพราะตอนนี้คุณรู้สึก มองว่าคนอื่นอะไม่ได้ตอบโจทย์คุณ เข้ามาก็เป็นพลังงานที่มาสร้างความ หาแต่ปัญหามาให้คุณอะไม่ได้เข้าใจในตัวคุณไม่ได้มาเติมเต็มคุณ การเงียบกันครั้งนี้มันทำให้คุณได้รู้ว่าพวกนี้เข้ามาก็คือหวังผลประโยชน์ให้คุณช่วยเหลือไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่ง แทนที่จะ support ดูแลคุณกลับเป็นคุณที่ต้องคอยดูแล support คนประเภทนี้ เพราะฉะนั้นคุณเลือกที่จะนิ่ง ต่างคนต่างอยู่ไปเลย การ จิตใจก็ไม่ได้กล้าที่คิดที่จะทุ่มเทอะไรกับคุณอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นบอกได้เลยคุณโคตรที่จะฉลาดไปไกลๆเลยชีวิตของคุณ อยู่ดีมีสุขละ ทุกอย่างมันอยู่ในกำมืออยู่ในการ เส้นทางที่คุณเลือกแล้วว่าชีวิตของคุณอ่ะฉันขออยู่ในจุดที่มันสงบ ถ้าใครคนนั้นมีเจ้าของอยู่แล้วก็ไปอยู่กับครอบครัวคุณซะ เลือกที่จะจบ คุณต้องการจบกับทุกปัญหาอยู่กับตัวเองอย่างมีความสุข เพราะฉะนั้นถ้าเข้ามาให้ความมั่นคงคุณไม่ได้ คุณตัดจบ คุณขอสร้าง ชีวิตของคุณเองแล้วรอคอยคนที่ใช่ที่เข้ามาในชีวิตคุณที่เติมเต็มคุณเป็นความรักที่มันจับต้องและสัมผัสได้เท่านั้น ถ้าไม่เช่นนั้น ตัดจบเลยค่ะ ไปอยู่กับครอบครัวคุณซะ เพราะฉะนั้นพลังงานของคุณอ่ะมันทรงอำนาจแล้วก็ฉลาดมากๆ คุณไม่เสียเวลาค่ะ นี่คือพลังงานของคนที่เลื่อนผ่านเข้ามาเจอในคลิปนี้วันนี้นะคะ ไม่ทราบว่าตรงกับของท่านใดไหม ยังไงก็ช่วยฝากกดติดตามเป็นกำลังใจเป็นค่าครูให้กับช่อง Queen of Love Tarot ช่องนี้ด้วยนะคะ น่ารักทุกคอมเมนต์เลยค่ะ